สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมปฏิกิริยาเคมีบางทีมันเหมือนจะหยุดเอง ทั้งที่สารตั้งต้นยังเหลืออยู่เลย
หรือแบบว่าถ้าเราเอาสารนู่นนี่มาผสมกันเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
คำถามน่าสนใจเลยครับ ซึ่งวันนี้เรามีเอกสารประกอบการเรียนจากครู Banchert Chaimongkol ที่จะมาช่วยตอบคำถามนี้กันครับ
ครับ เอกสารจากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันดูว่า เราจะทำนายทิศทางปฏิกิริยาไปสู่จุดที่เรียกว่าสมดุลได้ยังไง
ใช่ครับ จุดสมดุลนี่คือจุดที่อัตราเร็วปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับย้อนกลับมันเท่ากันพอดีนะครับ เหมือนจะนิ่งแต่จริง ๆ ไม่ได้นิ่ง
หัวใจสำคัญนี้เหมือนจะอยู่ที่การเทียบค่า 2 ตัว คือ K กับ Q ใช่ไหมครับ
ค่า K นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ค่า K หรือค่าคงที่สมดุลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Kc ที่ดูความเข้มข้น หรือ Kp ที่ดูความดันย่อยนะคะ มันเป็นค่าเฉพาะตัวของแต่ละปฏิกิริยาเลยที่อุณหภูมิ 11 มันบอกสัดส่วนผลิตผลเทียบกับสารตั้งต้น ก็ต่อเมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุลแล้วเท่านั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ K คือค่าเป้าหมายตอนสมดุล แล้ว Q ล่ะครับ คือถ้าเรายังไม่รู้ว่ามันสมดุลหรือยัง เราจะเอา K มาเทียบได้ยังไง
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราต้องมี Q หรือผลหารปฏิกิริยา ค่า Q เนี่ยคำนวณเหมือน K เป๊ะเลยค่ะ แต่ใช้ความเข้มข้นหรือความดันณจุดไหนก็ได้ที่เราสนใจ
อ๋อ จุดเริ่มต้นหรือจุดไหนก็ได้ก่อนถึงสมดุล
ใช่ค่ะ อาจจะตอนเริ่มผสมหรือตอนไหนก็ได้ มันเหมือนเรากดถ่ายรูป snapshot สัดส่วนตอนนั้นๆนะคะ
น่าสนใจครับ แปลว่าเราก็เอา Q ที่เป็นเหมือนภาพปัจจุบัน ไปเทียบกับ K ที่เป็นเป้าหมาย เพื่อดูว่าต้องปรับตัวไปทางไหน
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการง่ายมาก ถ้า QC ที่เราคำนวณได้เนี่ย มันดันมากกว่า KC QC มากกว่า KC ก็แสดงว่าณจุดนั้นน่ะมีผลิตภัณฑ์เยอะเกินไปเมื่อเทียบกับสารตั้งต้น ตามสัดส่วนที่สมดุลมันต้องการ
อ๋อ เยอะไป
ค่ะ ปฏิกิริยาก็เลยต้องเกิดย้อนกลับ คือเปลี่ยนผลิตภัณฑ์กลับไปเป็นสารตั้งต้น เพื่อลดสัดส่วน Q ลงมาให้เท่า K
และถ้ากลับกันล่ะครับ ถ้า QC น้อยกว่า KC
ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์ยังน้อยไปค่ะ ระบบก็จะเร่งเดินหน้า คือเปลี่ยนสารตั้งต้นให้เป็นผลิตภัณฑ์มากขึ้น เพื่อให้ค่า Q มันเพิ่มขึ้นไปหา K
แล้วถ้าบังเอิญมันเท่ากันพอดีเป๊ะเลยล่ะครับ QC เท่ากับ KC
นั่นคือดีที่สุดเลยค่ะ ระบบถึงสมดุลแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้อีก
พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ สมมติปฏิกิริยาไฮโดรเจนบวกไอโอดีนได้เป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ H2 plus I2 equals 2HI ที่ 700 เคลวิน ค่า Kc คือ 8.0 ถ้าเราเริ่มด้วย H2 0.10 โมลาร์ I2 0.20 โมลาร์แล้วก็มี HI อยู่แล้ว 0.40 โมลาร์ล่ะครับ
โอเคค่ะ เราก็คำนวณ QC จากค่าเริ่มต้นพวกนี้เลย ก็คือ HI square หารด้วย H2 คูณ I2 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 0.40 square หารด้วย 0.1 คูณ 0.2 ได้ประมาณ 8.0 ค่ะ
8.0 ซึ่งโหน้อยกว่า KC ที่ตั้ง 57.0 เยอะเลยนะครับ แสดงว่า
แสดงว่าระบบต้องสร้าง HI เพิ่มขึ้นอีกค่ะ ปฏิกิริยาต้องดำเนินไปข้างหน้าจากซ้ายไปขวา เพื่อให้ค่า Q มันค่อยๆ เพิ่มจาก 8.0 ไปจนถึง 57.0 ที่สมดุล
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ต้องเร่งผลิต HI เพิ่ม ทีนี้ลองดูอีกตัวอย่างที่อาจจะตรงกันข้ามกันบ้าง ปฏิกิริยามีเทน CH4 กับไฮโดรเจนซัลไฟด์ H2S ได้คาร์บอนไดซัลไฟด์ CS2 กับไฮโดรเจน H2 CH4 plus 2H2S equals CS2 plus 4H2 อันนี้ที่ 1,400K ค่า Kc เล็กมาก แค่ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 ถ้าเริ่มด้วย CH4 0.2 m H2S 0.4 m CH2 0.3 m และ H2 0.3 m ล่ะครับ
ค่ะ ก็คำนวณ QC เหมือนเดิมเลย CS2 H24 หารด้วย CH4 H2S square แทนค่าเริ่มต้นลงไปจะได้ 0.3 0.34 หารด้วย 0.2 0.2 square ได้ประมาณ 0.076 ค่ะ
โห คราวนี้ QC ตั้ง 0.076 แต่ KC แค่ 0.0025 เอง QC มากกว่า KC เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มากกว่าเยอะเลย
แปลว่าถึงใส่สารตั้งต้นไปเยอะ แต่สัดส่วนผลิตภัณฑ์ตอนเริ่มต้นมันมากเกินไปเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ เทียบกับที่สมดุลต้องการแล้วมันมากไป ดังนั้นปฏิกิริยาต้องเกิดย้อนกลับค่ะ คือจากขวามาซ้าย CS2 กับ H2 จะทำปฏิกิริยากัน กลับไปเป็น CH4 กับ H2S เพื่อลดค่า Q ลงมาให้ใกล้เคียง 0.0025
อัศจรรย์มากครับ ไม่น่าเชื่อว่าใส่ไปแล้วจะย้อนกลับได้ด้วย แล้วถ้าเป็นแก๊สล่ะครับ ใช้ความดันแทนได้ไหม อย่างปฏิกิริยา pH3 สลายกลมเป็น P2 บวก 3H2 ที่ 873K ค่า Kp คือ 398 ถ้าเริ่มด้วยความดัน pH 3 0.0260 atm P2 0.871 atm H2 0.517 ATM
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจาก KC เป็น KP แล้วก็ใช้ความดันย่อยแทนความเข้มข้นในการคำนวณ QP ก็จะเป็น QP เท่ากับความดัน P2 คูณความดัน H2 ยกกำลัง 3 แล้วก็หารด้วยความดัน PH3 แทนค่าเข้าไป 0.871 0.517 ยกกำลัง 3 0.0260 ได้ประมาณ 4.63 ค่ะ
ค่า QP คือ 4.63 ซึ่งน้อยกว่า KP ที่เป็น 398 มาก ๆ เลย แสดงว่า
แสดงว่าปฏิกิริยาก็ต้องเดินหน้าค่ะ คือ pH3 ต้องสลายตัวเพิ่มขึ้น เพื่อสร้าง P2 กับ H2 ให้มากขึ้น จนกว่าค่า QP จะเพิ่มไปถึง 398
เข้าใจชัดเจนเลยครับ แสดงว่าการเทียบ Q กับ K เนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือทำนายอนาคตของปฏิกิริยาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก และเป็นพื้นฐานสำคัญจริง ๆ ในการเข้าใจเคมีเชิงกายภาพเลยค่ะ
แล้วนอกเหนือจากในห้องเรียนหรือในตำราแล้ว ประโยชน์ในโลกจริงล่ะครับ มีไหม
อ๋อ มีประโยชน์มากเลยค่ะ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเคมี การที่เราคำนวณได้ว่าควรจะเริ่มด้วยสัดส่วนสารตั้งต้นเท่าไหร่ หรือต้องควบคุมสภาวะยังไง เช่น อุณหภูมิ ความดัน เพื่อให้ Q มันน้อยกว่า K มากๆ ปฏิกิริยาจะได้วิ่งไปข้างหน้า ผลิตสารที่เราต้องการได้เยอะ
อ๋อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนอะไรแบบนั้น
ๆใช่ค่ะทำให้ผลิตได้เยอะขึ้น เร็วขึ้น หรือใช้สารตั้งต้นคุ้มค่าที่สุด
สุดยอดเลยครับ เป็นการเอาความรู้พื้นฐานไปใช้จริงที่สำคัญมากจริง ๆ ก่อนจะหมดเวลามีอะไรฝากให้เราคิดต่อไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เราคุยกันว่า Q จะพยายามปรับเข้าหา K ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มีปัจจัยหนึ่งคืออุณหภูมิ ที่มันไม่เหมือนเพื่อน คืออุณหภูมิเนี่ยนอกจากจะรบกวนสมดุลทำให้ Q ไม่เท่ากับ K ชั่วคราว ตามหลักของเลอชาเตเลีย มันยังสามารถเปลี่ยนค่า K ไปเลยได้ด้วย
อ้าว จริงด้วย ค่า K มันขึ้นกับอุณหภูมิ ถ้า K ซึ่งเป็นเป้าหมาย มันเปลี่ยนค่าไปล่ะครับ สมมุติเราเริ่มด้วย Q เท่าเดิม แต่อุณหภูมิเปลี่ยน K เปลี่ยน การทำนายทิศทางก็อาจจะผิดไปเลยสิครับ
นั่นแหละค่ะ คือคำถามที่น่าคิดต่อ ถ้า K เปลี่ยนการเทียบ Q เดิมกับ K ใหม่ จะบอกทิศทางที่ต่างไปไหม แล้วการที่ K เปลี่ยนตามอุณหภูมิเนี่ย มันเปิดโอกาสให้เราควบคุมปฏิกิริยาได้ดีขึ้น หรือมันทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นกันแน่
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ